เจอหมูปลา เจอหมูปลานิ่นพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับลุงกันนี่ครับพี่น้อง ลุงกันกับสิพาพี่พาน้องลุยยกย่อเบิ่งพี่น้อง ไปลองเบิ่งครับผม มื้อนี้ก็ไปสองคนพี่น้อง โอ้พันมาทั้งหน้าพี่น้องไปกับสองคันพี่น้อง ยกย่อย่อลงกลางๆพี่น้องลอยน้ำเดี๋ยวไปเบิ่งกันที่หมายเลยพี่น้องเฮ็ดจังได เลยครับ ตอนนี้ผมก็อยู่หมายแล้วพี่น้องผมมาหอนหมายแล้วครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งหมายเลยครับ นี่ครับผม เป็นอ่างน้ำย่อมๆครับ เป็นอ่างน้ำย่อมๆ วิวทิวทัศน์สวยงามมากพี่น้องเป็นเขาล้อมรอบครับผม ฮะ เดี๋ยวมาเบิ่งการประกอบยอดแล้วพี่น้อง โอ้ทางขุนพันมาเขาเจ้ากำลังสีเฮ็ดพี่น้องกำลังสีลงมือประกอบกันครับ กำลังเริ่มต้น เดี๋ยวเลยยังว่าท่านเราลงรถครับผม เดี๋ยวเบิ่งไปเรื่อยครับผม ฉลาดอย่าง
อยู่คนละข้าง
กำลัง เอาหลิวใส่ครับผม มันมาเพิ่นก็บ่นอยู่ว่า หลิวของย่อเนี่ยมันก็เก่าโดนพอสมควรเนาะครับเนาะจามันหักว่าซั่นว่า เพิ่นเอามาเพียตั้งหลายพี่น้อง เพียอยู่ทั้งรถเพิ่นเนี่ยพี่อันหารครับผม เอามาเผื่อไว้เพราะว่า บ่ได้ยกโดนพี่น้อง หยุด เดือนสองเดือนครับผม วันนี้ก็ โอกาสดีเนาะมือว่าง งานว่างให้ว่างหน้าก็ ลองมาหายก ปูยกปลาไปกินแรงกันพี่น้อง ถือโอกาสทำคลิปนั่นพี่น้อง เอาดอกริ้วใส่แล้วมันก็จะเอาย่อใส่ ยอกี่เซนไอ้พาน
6ครับ
6 เซน ปลากำลังตัวสวยเนาะ
เล็กตัวนี้ไม่เอาครับ
รอดดิบ่เอาเป็นบ่ รอดดิบ่เอาสันว่า
เอาไปบริโภคครับ
เนาะเอาไปกินไปใส่กัน อันนี้
ลงเลย มันจะแข็งอยู่เว้ย
ลมไม่หน่อยนะพานเนาะ ลมไปหน่อย เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผมมาจะได้ว่าได้ โอ้ โอ้พันมากพันใดพี่น้อง สองแต้มพี่น้อง จริงมันก็ได้สามแต้มพี่น้องแต่ว่า ยกที่นี่ได้สองแต้ม ก็เป็นสามแต้มพี่น้อง
หยบแล้วก็ ตัวใหญ่
เดี๋ยวลุ้นกันต่อไปครับผม ต้องขอโทษนะครับในความไม่สะดวกสบายเพราะว่าอยู่กลางน้ำครับผม สถานที่หรือว่าแนวขี่กับบ่กว้างบ่ใหญ่นะพี่น้องเนาะ หาที่ตั้งขากล้องกับว่าได้ครับผม โอ้ยแต้มเลยพี่น้องเอ้ย ต้องขอโทษพี่น้องหลายพี่น้อง ตอนยก ผมถ่ายให้เบิ่งบ่ได้พี่น้องเพราะว่า ผมอยู่กลางน้ำบ่มีขาตั้งกล้องหรือว่าบ่มีสถานที่ตั้งกล้องพี่น้อง เวลาผมต้องยกขึ้นซะก่อนผมจึงค่อยถ่ายพี่น้อง แต้มหนึ่งแล้วพี่น้อง แต้มสวยซะด้วย ใส่ประมาณ7 ขีดพี่น้อง กำลังสวยขึ้นหน่อย หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม หมานหมานหมาน แต้มแรกพี่น้อง สวยจัดเลยครับผม ยกยอยกยอ ใส่สวยครับ ปลามันจะบ่ตายบ่พี่นี่ คือจะบ่ตายมั้งเนาะ แต้มที่สองพี่น้อง มันครับแต้มที่สอง ปลาก็บ่ค่อยเข้าหรอกพี่น้อง โดนๆยังค่อยมาพ้อพี่น้องเอ้ย <coughs> ก็เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ก็ถือว่า มาหาอยู่หากิน ให้พี่น้องได้เบิ่งนำ ว่ามันจะเป็นแบบใดพี่น้องยกย่อนี่ หากินแบบบ้านๆครับ ใส่เงี้ยครับผม โอ้โหใส่สวยครับ <coughs> เดี๋ยวเอามาตักกันครับผม เฮ็ดยากอยู่พี่น้อง เวลายกกะ พี่น้องก็บ่ได้เห็นนำ เพราะว่า ต้องผู้เดียวเนาะคือว่าผู้เดียวล่ะต้องใส่มือ หนึ่งจับกล้องมือหนึ่ง พาย <laughs> เวลายกย่อก็ต้องใส่สองมือครับผมต้องเก็บโทรศัพท์ซะก่อน นี่ถ่ายเป็นชัดๆไปนะพี่น้องเนาะ โอ้โห ไอ้นี่ก็ประมาณ8 ขีดพี่น้อง โอ้โหแม่นแล้วพี่น้องไอ้บาทเนี่ย ยกไปยกมาเจออีหลีพี่น้อง เจอหมูป่า เจอหมูป่านิ่นพี่น้อง โอ้โห นี่แหละพี่น้องเอ้ยสัก30แล้วผมว่า โอ้โห ใส่บ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง ติดตา นี่ตัวรอดก็มีพี่น้อง โอ้โห นี่ครับผม เจอหมูจนไหนครับผม โอ้ โหถึง30ตัวพี่น้องประมาณ20กว่าตัวพี่น้อง โอ้ยยกต้องโดนพงพอฝูงพี่น้อง แต่ว่าใส่ว่าใหญ่พี่น้องเป็นใส่ ปลาเดียวเดียวครับผม ครับผมตอนนี้ก็ได้ขึ้นมาจากหนองแล้วครับผม ตอนนี้เก็บ ย่อไปที่เรียบร้อยครับเก็บย่อขึ้นรถไปที่เรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานเลยครับ ดูเลยครับผม สวยงามมากครับผม ปลานิลใส่สวยๆครับ ใส่7 ขีด 8 ขีดพี่น้อง แล้วก็ผสมกับใส่แดดเดียว ก็ได้พอสมควรครับผม แล้วก็ปลากายตัวนึงครับผม ปลากายก็ใส่โลกว่านิดๆพี่น้อง ครับผมสวยงามมาก พี่น้อง อันนี้ก็ใส่สวยครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม จังไดก็ขอฝากคลิปนี้ไว้นำนะครับพี่น้อง สวยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอสวัสดีและก็ขอขอบคุณมากครับขอบคุณครับ